รีวิวการใช้พลังควอนตัมนะจากเครื่องพลัง QuantumMEC นะเพื่อนๆค่ะนิ้วนะคะมันเกิดฉันไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรคือว่ามันทำให้หนังอะหนังมันแบบเปิดออกแบบบางๆอะนะ เอ่อแล้วมันจะโดนน้ำไม่ได้แล้วแสบ แล้วพลวัตปัจจัยคือนี่พูดเรื่องราวของเมื่อวานนะเออคือจะบอกว่าตอนนี้มันเนียนสนิทไปแล้ว คือที่เป็นเมื่อวานเนี่ยเราก็จะ MSR เนาะ MSR แล้วก็ตามด้วยเลข สิบหก หลักใช่ไหม MSR สาม ครั้ง MSR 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 แล้วก็ใส่รหัสไป นะ สิบหก หลักนะ แล้วมันก็ทุเลาเบาบาง แต่เราก็รู้ว่าเราต้องมารับแบบเข้มข้นก็คือตอนสองทุ่มเนี่ยมาสเตอร์จะนำพาแบบเข้มข้น พอปุ๊บ หายตั้งแต่เมื่อวานนี้ ลูบไล้ไม่มีแสบโดนน้ำได้ปกติเลยนี่นิ้วเป็นแบบนี้เลยเพื่อน ใครไม่เชื่อต้องมาพิสูจน์นะเพื่อน ต้องมาพิสูจน์ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนอนตกหมอน อันนี้คลิปนี้เวลาที่ว่าเป็นเรื่องราวที่ว่าเป็นเรื่องราวที่มัน อาการไก่กาละเล่แบบเนี้ยไม่ต้องไปซื้อยาพลาสเตอร์ ไม่ต้องพลาสเตอร์ไม่ต้องอะไรเลยเพื่อน อืม อย่างนี้เลยพลวัตปัจจัยเมื่อวานหาพลาสเตอร์ไม่เจอด้วย เออ แล้วนี่ ไม่มีแล้วไม่มีรอยรอยแล้ว เพื่อนจ๋า อยากจะใช้อยากลองทดลองใช้ก็พิมพ์ว่าสนใจ เดี๋ยวทีมงานทักทายไปนะคะแล้วก็ไปทดลองใช้ฟรีๆได้หนึ่งครั้ง แต่อยากจะใช้ฟรีๆแบบว่าเห็นแบบเครื่องด้วยก็มาที่นี่ วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ที่อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา พิมพ์ว่าสนใจไว้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ